สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucky Station หลังจากที่ได้มีสมาชิกในเพจดังอย่าง Amazing World Culture Club นะคะ ได้นำรูปภาพที่เขมรเนี่ยได้เริ่มทุบหินแกะสลักนางอัปสราออก และก็ได้สันนิษฐานไว้ว่า อนาคตเราอาจได้เห็นกำแพงหินแกะสลักอัปสราสวมชุดไทยสบายสวยๆในเร็วๆนี้ อยากได้อะไรก็แกะใหม่ พื้นที่ไม่พอก็ทุบของเก่าออก เมื่อชาวเน็ตไทยได้มาเห็นโพสต์นี้เข้านะคะ ต่างก็พากันเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นจำนวนมากเช่นกัน เอ๊ะ ดูดีๆ นั่นมันปูนใช่ไหมครับ แล้วก็มีคนเข้ามาเสริมเพิ่มเติมว่า แกะไปเรื่อยๆ ไม่พอใจก็ทุบแกะใหม่ บางท่านก็บอกว่า เก็บภาพเก่าเอาไว้ยังครับ ไว้ให้พวกขโมยเขมรดูทีหลัง เขามีแต่อนุรักษ์ของเก่า ไอ้นี่ทุบแล้วก็ก๊อปปี้ทำใหม่ อีกคอมเมนต์หนึ่งก็แบบฮานิดนึงก็บอกว่า แกะจนกว่าจะมีวัฒนธรรมไทย และบอกว่าเป็น original สบายสงกรานต์ ลอยกระทง อาหารมวย จ่อรอแกะแล้วสินะ แล้วก็มีคนเข้ามาถามว่า อันนี้จริงหรือปั่นครับ แล้วก็มีคนเข้ามาตอบเพิ่มเติมว่า เขมรแกะขึ้นใหม่เองหลายจุดค่ะ ส่วนของเก่าๆ บางครั้งบูรณะไม่ได้ นางทุบทิ้งเฉยเลย มีข่าวเยอะแยะ ลองค้นดู แล้วก็มีคนเข้ามาเสริมเพิ่มเติมว่า มีคนไปเจอก็ถ่ายไว้ คนที่รับผิดชอบวัดก็อ้างว่า ถูกทุบมานานหลายสิบปีแล้ว แค่นั้นน่ะ ไม่บอกสาเหตุอื่นที่ทุบ ตอนนี้อินเดียมาช่วยบูรณะยิ่งเลอะเทอะ มันฉาบปูนใหม่เลย แล้วทำงานปูนปั้นเพิ่มหลายส่วน แล้วก็มีคนมาตั้งคำถามว่า เหตุผลที่แท้จริงในการทุบคืออะไร หรือแต่เดิมตรงนี้เป็นงานแกะใหม่ ตอนที่ฝรั่งเศสซ่อมแซมปราสาทอาจไม่เก่าแก่จริง บางคนก็บอกว่า ปราสาทนครวัดจากมรดกโลกสู่ปราสาทหินลวงโลก แก้วในมือวานอน บางคนก็บอกว่าวัฒนธรรมเละเทะไปหมด ไม่มีเอกลักษณ์หาตัวตนไม่เจอ ประเทศนี้ก็น่าสงสาร พอจะเริ่มต้นฟื้นฟูวัฒนธรรมของตัวเองก็เป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส พอฝรั่งเศสคืนอิสรภาพให้ จะเริ่มต้นฟื้นฟูวัฒนธรรมอีกครั้ง ก็มีสงครามฆ่ากันเองอีก ทางลัดตอนนี้คือเคลมไทย ก๊อปปี้ไทย ง่ายดี อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าเป็นสองใน หนึ่ง การทุบทำลายอัปสราสวมชุดขอม เป็นการปฏิเสธการรับอารยธรรมสยามขอม สอง หากอัปสราสวมชุดไทยสบายย่อมชี้ชัดว่าได้ยอมรับอารยธรรมจากไทยแล้ว ส่วนท่านนี้ก็บอกว่า เขมรผู้ไม่เคยสร้างแต่ชอบทำลายประวัติศาสตร์ แล้วใครจะศึกษาอะไรที่ไม่ใช่ความจริง เขมรนี่โง่บริสุทธิ์จริงๆ แล้วก็มีคนเข้ามาตั้งคำถามแบบสงสัยว่า นครวัดเป็นมรดกโลกไม่ใช่เหรอคะ เขาสามารถทุบทำลายแบบนี้ได้ด้วยเหรอ หลังจากนี้ก็มีคนเข้ามาตอบกลับว่า ไม่ได้ทุบที่นครวัดครับ ภาพนี้อยู่ที่ปราสาทพระขัน ส่วนสมาชิกท่านนี้ก็บอกว่า คิดเหมือนกันกับผมเลยครับ ต่อไปคงจะได้เห็นนางอัปสราใส่ชุดไทย แอดก็ขอส่งท้ายด้วยความคิดเห็นที่แอบขำนิดนึงว่า นางอัปสราฝากบอกมาว่า แค่ไม่มีสบาย ต้องทุบกูทิ้งเลยเหรอ ค่ะและนี่ก็เป็นความคิดเห็นจากชาวเน็ตไทยเมื่อได้เห็นภาพนี้นะคะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้กันอย่างไรบ้าง สำหรับคลิปนี้แอดคงต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ